กราบสวัสดียามเช้า วันอาทิตย์นะครับ วันนี้เราก็ ไม่ได้ปล่อยแกไป กินหญ้าข้างนอก ให้แกกินในคอก เพราะว่าฝนตก เฉอะแฉะจังเลยครับคอกเรา รางหญ้าของเราก็ประมาณนี้ มีเต็นท์คุมให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากกลัวฝนตกใส่แกตอนกินหญ้า กินข้าวที่ไป ไอ้ ก็คอกเฉอะแฉะ ก็ ยังดี แกยังสมบูรณ์ ให้เราได้ชื่นใจหน่อย ไม่เป็นโรค ไม่เป็นโรคไม่เป็นโรค ก็โอเคอยู่ครับ บางคอก เฉอะแฉะหน่อยเป็นโรค ป่วยติดเชื้อมั่ง เป็นไข้มั่ง คอกเราก็แฉะนะครับคอกก็แฉะอยู่ แต่แฉะเป็นมุ้งๆ แฉะเป็นมุ้งๆ คอกเราอยู่กับพื้นครับ อยู่กับพื้น ยุงก็ กลางคืนมันก็เยอะนะครับ ยุงไอ้ ปากแหลมๆ นี่คอกเรา ก็ประมาณนี้ ว่าเรา งบน้อยเราก็ต้อง เน้นตัวไว้ก่อนอย่าเพิ่งเน้นคอกอย่างที่ ปาสีนวล ที่สารลายแกได้ ลงคลิปมา แกบอกว่า เน้นตัวอย่าเพิ่งเน้นคอก เน้นตัวไว้ก่อน ตัวเยอะเมื่อไหร่ค่อย ขายแกสร้างคอก ก็ ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟาร์มแกะมือใหม่ของเรา ขอบคุณครับ